รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้หนีเที่ยวกันเทปพิเศษก็มาตามสัญญาแล้วนะครับวันนี้เราเอา Six Pack ของเหล่าพิธีกรของเรามาฝากกันและใครที่คิดถึงพี่อชิและน้องนาตาชาห้ามพลาดครับต้องติดตามหนีเที่ยวกันวันนี้ครับ
Falling Water Villa ครับผม
จุดเด่นของวิลล่าหลังนี้ก็คือมีน้ำตกอยู่ในบ้าน
กรอบนอกนุ่มในอย่างแน่นอน
ครับ
แซ่บแน่ชีสยืดแน่นอน
ใส่ใจ
นี่
กดให้เลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในรถนะครับ โอ้ยสองพี่น้องรักกันนะคะโอ้ยเขิน
กา กาโอ้ย กา
dtac True 5G Happiness Express สัญญาณความสุขเร็วแรงทั่วไทย ครอบครัว World Gas พร้อมสืบทอดมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อคุณทุกคน World Gas เริ่มที่ Six Pack ของพิธีกร2หนุ่มของเรานะฮะ ที่โดนโปรดิวเซอร์ของเราหลอกให้ลงว่ายน้ำโชว์หุ่นก็น่าจะถูกใจสาวๆนะครับไปชมกันเลย
Falling Water Villa ครับผม
จุดเด่นของวิลล่าหลังนี้ก็คือมีน้ำตกอยู่ในบ้าน
เขาบอกเลยไฮไลท์คือเป็น DNA ด้วยเป็น DNA ของจังหวัดกาญจนบุรีเลยก็คือน้ำตกกระถ้ำ เอาผมนอนห้องน้ำยังได้เลยผม
ก็มาอยู่ที่ Maldives Beach Resort แล้วครับ ตรงนู้นจะเป็นสระของผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไป ที่แรกกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาเจอกันครับ ที่ Maldives Beach Resort
เอามาชมให้พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับ รับรองปีนี้โปรดิวเซอร์ของเราจะจับพิธีกรชายถอดเสื้อโชว์อีกแน่นอน น่าจะต้องถูกใจสาวๆนะครับ มาต่อกันที่พิธีกรสายกินอย่างคุณซันประชากรที่ถูกใจกับพิซซ่าที่จังหวัดสุพรรณบุรี และคุณอุ่นภาคภูมิกับการกินอาหารอร่อยๆกวนๆพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ตอนนี้ผมอยู่บนรถอีแต๊กนะฮะเป็นหนึ่งในกิจกรรมของที่นี่นะครับ สตาร์ทรถหน่อย สตาร์ทยังต้องสตาร์ทมือ โอ้โหไปพี่ค่อยๆดึงขึ้นมาถ้าดึงแรงเดี๋ยวกระตุกนะแล้วมาอยู่ตรงนี้อ่ะพี่ สุดแล้วโอ้โดไปแล้ว เจอกันเจอกันไปเอาภาพได้แล้วบอก เอาแล้ว กูจะตกน้ำไหมเนี่ย <laughs> โคตรได้ feel แบบชนบทอ่ะแบบว่าชนบทน่ารักน่ารักอ่ะพิซซ่านาโปลีคืออะไรพี่
เป็นพิซซ่าเป็นเอกลักษณ์ของแป้งเมืองนาโปลีนะครับต้นกำเนิดของพิซซ่าคือพิซซ่านาโปลีนะครับแป้งที่มีความแตกต่างจากแป้งท้องตลาด
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ผ่านการบ่มของแป้งทั้งหมด 48 ชั่วโมงของเตา 400 องศา
โอ้นี่
เราต้อง warm เตาทั้งหมดเกือบ 5-6 ชั่วโมงเพื่อจะทำพิซซ่านาโปลีใช้เวลาแค่1 นาที
อุ้ย งั้นเริ่มเลยดีกว่าอยากเห็นแล้ว
เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ
ไปเลยครับพี่
โอเคพี่ลุยแล้วนะ
จัดเต็มมาก
ก็ถึงได้บอกว่าลูกค้านะมีมา 4-5 รอบแล้วครับเนี่ยก็เหตุผลเพราะเนี่ยครับผมครับ
เราให้เต็มหมดเลย
เต็มพิกัดเลยนะไม่ต้องห่วงของ
ไม่ใช่ว่าเน้นแป้งหน้าจี๊ดนึง
ใช่ ครับเต็มที่เลย
โอ้โหจัดเต็ม
โอเคเรียบร้อยแล้ว
โอ้หน้าเยอะมาก
ครับเพิ่มความนุ่ม
โอ้โหนี่วิธีการ สอยเมื่อกี้ก็ต้องมีฝีมือนะไม่งั้นแป้งขาดนะ
ครับ ที่บอกว่า ใช่นี่คือไฮไลท์ของพิซซ่าของนาโปลีเนี่ยผมบอกว่าไม่ต้องบินไปกินอิตาลีมาที่สุพรรณบ้านไปดินแล้วได้ทาน
พี่โรมนี่ไม่ธรรมดาพี่สอยเก่งนะแหละ
<laughs> เหรอฮะ ใส่
สอยแป้งพิซซ่า
อ๋อเหรอโอเค
พี่ก็พาผมลงไป
อ๋อมา
18 บวกตลอด
แทงต่ำตลอดเลยนะ โอเค
นี่เฮ้ย น่ากินมาก โอ้
นี่
โหสวยงามอ่ะ
ขอบมันจะกรอบเนื้อในมันจะนุ่มห่อได้ครับ
โอ้พี่
<laughs> เห็นไหม
หน้าโคตรเยอะ กรอบนอกนุ่มในอย่างแน่นอน
ครับ
แซ่บแน่ชีสยืดแน่นอน
อ๋อครับได้ หน้านะฮะสัมผัสถึงผมต้องการให้กัดไปแล้วสัมผัสถึงรสชาติของแป้งก่อน ส่วนหน้าเนี่ยไม่ต้องซีเรียสมันอร่อยที่แป้งอันดับแรก <laughs> ถ้าเกิดเราเคยกินพิซซ่าทั่วๆไปนะความแตกต่างอยู่ที่แป้งแหละ
ก็อร่อยอ่ะ กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
จริงไหมแล้วเนื้อแป้งมันนุ่มมากเลย
ซอสพี่ทำเองอ่ะ
ทำเองครับแถวนี้ทำเอง
อร่อยมากเลยนะ
เห็นไหมเนี่ยนี่คือนี่เราหาข้อมูลแล้วอันนี้
คือแทบไม่ต้องใส่ซอสมะเขือเทศเลยจบเลย
ถูกต้องฮะใช่ครับ
คำเดียวจบเลย
คำเดียวจบเลยจะทำกัน
อร่อยจริง
เห็นไหมใช่ไหม แล้วแป้งก็นุ่มแล้วเข้ากับซอสหน้านี้
แป้งนุ่มอร่อย
ใช่แล้วมันเข้ากับซอสหน้านี้ด้วยฮะครับผม
ใช่แล้วซอสที่พี่เขาทำเองอ่ะโคตรเข้ากับทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่มันเข้ากับเนื้อแป้งตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
อร่อยมาก
กัดคำแรกนี่โอเคเลยใช่ไหม
คำแรกคำสองอร่อยหมดอ่ะตอนนี้
ใช่ครับไม่ใช่หิวใช่ไหมฮะโอเคอร่อยจริงฮะ
ไม่ได้หิวอร่อยจริง อร่อยจริงอร่อย
วันนี้พิเศษมากๆฮะผมพาทุกคนอยู่ที่เขาใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ดูข้างหลังครับนอกเหนือจากเขาใหญ่เนี่ยเรามีสระว่ายน้ำที่ใหญ่มากๆอีกด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่โฮเทลมิสเขาใหญ่ครับโรงแรมนี้หรูมากๆบรรยากาศแจ่มสุดๆ
ไฮไลท์ของทางร้านเลยนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อวัวจากสเปนครับ
ครับ
Rubia Gallega ครับผม
อันนี้ฮะ จากสเปนเลยอะฮะ
จากสเปนครับเราเสิร์ฟที่ไซส์1กิโล
รูเบียคายก้า
ครับตัวนี้จะอายุ7ปีนะครับแล้วก็จะมา aging ที่70วันนะครับ
ก็คือการเหมือนบ่มเขาใช่ไหมครับรอเวลา
บ่มครับวัวตัวนี้จะตัวใหญ่ครับปกติเราทานเนื้อ dry age จะมี flavor ของการ aging
ครับ
ที่ บางลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ชอบแต่เนื้อตัวนี้จะยังคงความเข้มข้นของเนื้อยังได้
ครับ
flavor ของเนื้ออยู่นะครับ
เชื่อไหมว่า ฟังเชฟกับหูฟังแต่ตาผมจ้องเขาอย่างเดียวเลย <laughs> อยากให้ทุกคนเห็นถึงสีของเขาอ่ะผมจิ้มได้แล้วใช่ไหมเชฟ
จิ้มได้ครับ
โอ้โห แค่ส้อมสัมผัสก็สัมผัสได้ถึงความแบบ ฉ่ำๆอ่ะใครเป็นสายเนื้อดูสิ ว้าว ตะวันอ้ำสิ เดี๋ยวทานพร้อมกันแค่อยากให้เห็นถึงความเหมือนเขาเรียกอันนี้นี่ medium rare ฮะ
ใช่ครับนี่ medium rare
medium rare นะครับเนื้อ
ครับผม
ribeye
เนื้อ ribeye ครับ
นะ น่าทานมากน่ากลิ่นหอมมากไม่ต้องจิ้มอะไรเลยใช่ไหมครับเชฟลุยได้เลย
ลุยได้เลยครับ
ผม real ๆก่อนเลย คุณผู้ชมถ้าเคยทานเนื้อคุณภาพดีคุณผู้ชมจะทราบว่ามันจะมีความกัดเข้าไปแล้วมันฉ่ำในนั้นนะครับ
ครับ
แล้วละมุนลิ้นเหลือเกินอยู่กับลิ้นเราแล้วมันเป็นมิตรกับลิ้นน่ะชอบมากเลยตอนกลืนเข้าไปมีความสุขเหลือเกิน
กลิ่นดีใช่ไหมครับ
กลิ่นดีกลิ่นดีนี่แหละเนื้อสเปนขนาดแท้
ครับ
มีข้าวสวยสักข้าวสวยด้วยกำลังดีเลยอ่ะแก้มลูกวัวของฝรั่งเศสอันนี้สเปนอันนี้มาฝรั่งเศส
ครับผม สเปนมาฝรั่งเศสครับ
นี่เบลเยียมมั้ยเนี่ย
<laughs> อันนี้ระยองครับ
ระยอง ยิ่งดีอันนี้เลยครับว่านุ่มไปอีกอ่ะเชฟ แทบจะลิ้นนุนๆแล้วละลายในปากเราได้เลยอ่ะแล้วซอสเชฟอร่อยมากมันมีความเข้มข้นกำลังพอเหมาะพอควร
ใช่ ครับผม ครับ
ไม่มากไม่น้อยไปอร่อย เหมือนทานอยู่ที่หอไอเฟลเลย ฝรั่งเศสเลยไปต่อกันที่เมนูนี้ดีกว่าฮะ
<laughs> โอเคได้ครับบนมา
อันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วติดใจนี่อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยมากเลย
เป็น quince pudding ครับเป็นพุดดิ้งร้อนนะครับเสิร์ฟกับบัตเตอร์สกอตแล้วก็เป็นไอศครีมวานิลาข้าวโพด
พุดดิ้งโคตรอร่อยเลย
ละมุนไหมฮะ
ละมุนมากอร่อยมากเลยอ่ะ แล้วเนื้อพุดดิ้งเชฟมันคือแบบละเอียด แน่นอร่อย
ครับ
ทำไงให้มันพุดดิ้งอร่อยขนาดนี้เชฟ
ใส่ใจครับ
นี่ อาม่าโอ้โห
อันนี้เป็น RCV Rancho Chanvi Special เป็นตัวที่มาถึงแล้วแบบห้ามพลาดอ่ะ
Parma ham แบบทั้งหน้าเลย
จุกๆใช่แล้วก็แป้งทำเองอะไรแบบนี้ทำเองหมด
ครับผมสารภาพว่าผมตื่นเต้นกับทานอาหารมื้อนี้มากลองชิมนะลองชิมนะ แป้งนี่ก็เป็นแป้งที่
ทำเอง
ทำเองใช่ไหม อร่อยมาก ชอบ กรอบเบาๆชีสหอมดีไปหมดเลยชอบครับกินหมดเลยนี่น่าเกลียดไหมเนี่ย
ไม่น่าเกลียดต้องการให้หมด
รายการบอกให้มาชิม
วันนี้เป็นวันพิเศษของเบบีนาตาชาพอดีเพราะวันนี้เป็นวันครบรอบ2 ปีของนาตาชาพอดีเราก็เลยมาจัดเลี้ยงฉลองวันเกิดของเบบีที่นี่
ชาเป่า
เดี๋ยวได้เป่านะให้ยืนดู โอ้ดีใจดีใจดีใจ
ดีใจท่าดีใจ
อยากเล่นแล้วใช่ไหมอยากเล่น ค่ะเจ้าของวันเกิดมาเล่นม้าหมุนนะคะ
เปิดให้เลยค่ะ
โอเคสั่งเปิดม้าหมุนด้วยเหรอลูก
มาเร็วๆตื่นเต้นไหมไหนไหนไม่ไปแล้ว
เจอกันแล้ว
เจอกันแล้วเขาไม่ได้ยินหนูอะลูกน่ารักจัง
พี่ชี้เขาบอกว่าเจอกันแล้ว
ยิ้มสิค่ะ ดีใจเหรอ
ไม่หาย
หนีเที่ยวกันค่ะ
ไม่
อย่าพูดนะอย่าพูดนะ นั่นนั่นเยอะเลยจะ
เที่ยวกันค่ะ
อุ้ยอะไรนะคะ
เที่ยวกันค่ะๆเที่ยวกันค่ะ
เอาชัดๆดัง
ญี่ปุ่นแล้ว
เอ้ย
เป็นหิมะแรกที่นาตาชาเห็นตอนตก
สั่งกระโปรงมารับเลยเหรอ
ใช่กลัวอยู่ลงไม่ได้
โอ้ลงได้ต้องขนาดนั้น
กา ค่ะ
โอ้ย
กา
เรียกทำไมคะถ้าเจอการ์ดจะบอกว่าอะไรคะ
กา ก็เช็คไฟนะ
ตอนนี้เต็มไปจนถึงจบ 2028 แล้วสรุปก็คือ
จองไม่ได้
จองไม่ได้แล้วครับ
จบ
สนับสนุนโดย
True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า
สายดื่มต้องมี CP บานาน่าพริก ลองเลย เบรกนี้ขอไม่พูดอะไรมากใครที่คิดถึงพี่อชิและน้องนาตาชาคุณนาตาลีเราเอาทริปไปเล่นหิมะครั้งแรกของน้องนาตาชามาฝากกันไปชมกันเลยครับ
ญี่ปุ่นแล้ว
เอ้ยวาย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในรถนะครับ แล้วก็เรากำลังเดินทางไปโรงแรมนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะฮะ
ありがとう。
อาริกาโตอาริกาโตちょっと待ってちょっと待って
เขิน
เขินเหรอ เขิน
หิมะตก
เป็นหิมะแรกที่นาตาชาเห็นตอนตก
ช้าๆเรากำลังขึ้นคอนโดล่าช้าๆดูนะคะช้าๆดูช้าๆดูโอ้ยเรากำลังลอยขึ้นไปบนฟ้าเลย เจ๋งไหมคะ โอ้ย ฟิวไปเล่นหิมะก่อนนะคะ
นะคะ
เขามีความพยายามจะไปอ้อนพี่ชิ มีความพยายามจะไปอ้อนพี่ชิ โอ้
โอ้ยสองพี่น้องรักกันนะคะ โอ้ยเขิน เก่งมากเลยนะนะครับฟิวกับกากา เก่งเองก็ เดี๋ยวกระเป๋าให้ก่อน วันนี้นะครับเป็นวันที่เรามาเล่นสกีเป็นวันที่2นะครับซึ่งเราเนี่ยครับหนีนั่งแท็กซี่มาฝั่งแอนดาบุรีเนื่องจากว่าแถวบ้านเราเนี่ยมันไม่ work จริงๆมัน slushy นะครับอันนี้คือเล่นได้ดีมากนะชีเนาะแล้วก็โอ้โหวันนี้สวยจริงๆอยากจะให้ดูด้านหลังของเราเนาะด้านข้างนี่ เมาส์โยเทที่สามารถเห็นได้จากห้องนอนเรา
สั่งฮอมารับเลยเหรอ
ใช่กลัวอยู่ลงไม่ได้
โอ้ลงได้ ฮัลโหลหยุดก่อนก็ได้นะ โอ้ยเหนื่อยเลยค่ะ เหนื่อยไหมชิ อันนี้นะคะ คนถ่ายนะคะต้องมอบเครดิตอันนี้คืออาชิถ่ายให้นะคะ
ราชาขาราชาทำหน้าแม่ๆสิคะ หน้าแม่ๆยังไง อ๋อยิ้มหวานโอเคไหนหน้ากาเร็ว แปลว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ทำหน้าเข้ม
ใช่ค่ะ อันนี้วิวสวยไหมคะ เป็นเมาท์โยเทนะคะ นาชารู้ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ประเทศอะไรคะ
สิงคโปร์
ไม่ใช่สิอยู่ญี่ปุ่นสิชอบญี่ปุ่นไหมคะ
ชอบ
ฮะ
แบดบอย
แบดบอยเหรอแล้วมันร้องไงนะ
ชงยังแบดเจ๊ยังบอยมารักผู้ชายแบดบอยแบดบอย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 ไอบอยบอย
แบด
บอย
ชาชาเมื่อกี้ชาชาบอกว่าถ้าพี่ชี้หล่นจะเป็นยังไงนะ
แต่ว่า
<laughs> พี่ชี้หล่นแตกพัวเลยเลยคะ โอ้ยอะไรเนี่ยน่ะอะไรนั่นน่ะ
อะไรอยู่
โอ้ย
ชอบชิชายังชอบชิชา
ให้พี่ชี้นั่งเฝ้าชาชาเหรอ
อุ้ย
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 อุ้ย อะไรนะ
หัวชนเนี่ย
ว้าวชาชา
คืออะไรอะคะ มาอ้อนพี่ชีเหรอลูก อ๋อ นี่นะครับ พี่ชีอุ้ม baby นาตาชามา ไหนหันหน้ามาดู baby สิ ฮัลโหล baby สนุกไหมคะ สนุกไหมคะพี่ชีอุ้มมาสนุกไหมลูก ฟิลมาเลยชอบไหมลูก ไปงั้นเดี๋ยวกาอุ้มขึ้นต่อนะคะไป นี่นะครับ เราอยู่ใน tube นะครับ กับ baby นาตาชานะครับ แล้วก็เรากำลังขึ้นนี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวจะพาแม่ๆเขาจะพา baby นาตาชาลงเป็นโดนัทนะคะ อยู่ข้างหลังค่ะ
อยู่ข้างหลังค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนาตาชาลงกับแม่ๆนะเดี๋ยวกัสจะสกีลงมาอีกด้านหนึ่งโอเคไหมคะ นะคะโอเค love you นะคะ
ดินเดินหนูตอนนี้
ใช่ค่ะ อีกคนหนึ่งก็เดินอีกด้านหนึ่งนะคะ
แม่เล่นสกีหนูนี่
กากาเล่นสกีอยู่นี่นาตาชาลงโดนัทมานะคะ โอเคไหม ชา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 ต้องนั่งอันนี้นะคะ นาตาชาสู้ๆนะ สู้ๆนะ สู้ๆนะนาตาชา ว้าย
กาค่ะ
โอ้ย
กา
เรียกทำไมคะ ถ้าเจอการ์ดจะบอกว่าอะไรคะ
กา กาเช็ดไฟนะ
เช็ดไฟนะเหรอ โอ้ย
Daddy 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 ค่ะ Daddy ค่ะ
แตะเลยตัวไหน Daddy
Daddy ค่ะ
Hi
Hi, Daddy. Hi, Daddy.
อุ้ย
เจ็บ
เจ็บพี่ชี้เป่าหนูหน่อยหนูเจ็บ
พี่ชินนั่งตรงนี้ พี่ชินนั่งตรงนี้ค่ะ ฉันนั่งตรงนี้
อ๋อชาอยากนั่งด้วยใช่ไหมคะโถ
พี่นั่งตรงนี้ขอโทษ ขอโทษ
โอ้ย
พี่นั่งนี่ขึ้น
โอ้
ตอนนี้นะเรามาถึงร้านนี้ที่รอคอย เพราะว่าร้านนี้แหละเป็นร้านที่ทำให้เรา บินมารอบนี้ครับ เพราะว่าเป็นร้านที่ผมจองล่วงหน้ามาประมาณ 4 ปีแล้ว
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี้ยมันจะจองล่วงหน้าประมาณ 2-3 ปี ตอนสมัยแรกๆที่เรามากินจอง 3 อาทิตย์ แล้วเราก็อาจจะชอบมากรักมากไปหน่อยนะครับ ก็ช่วยกันโปรโมทกันมั่วไปหมดจนสุดท้ายเขาดังจนแบบ
เขาดังมาก
เขาดังมากแล้วก็ร้านนี้ตอนนี้ถ้าใครจะจองวันนี้นะ แล้วดูรายการเรานะ แล้วลองพยายามจองมาจะได้อีก 5 ปี 5 ปี minimum 5 ปี ซึ่งไม่รู้เชฟจะทำอยู่หรือเปล่านะ ถ้าผมจองอีกทีไว้ก็คือเดือน 11 แล้วก็หมดแล้ว แล้วตอนนี้ถ้าจะกินก็ปี 2028 เลย
ฉะนั้นนะคะเรียกว่าบินมาเพื่อร้านนี้นะคะ
เมนูเนี่ยเป็นเมนูเซตนะครับ 50,000 เยนนะครับเป็นซีฟู้ดเสฉวนสไตล์นะฮะก็มีฮัมหมกอีกแล้ว ช่วงฤดูนี้มันมีฮัมหมกทุกอย่างเลยเนี่ยจานนี้คืออร่อยมากคือดูแล้วแบบ ธรรมดานะ รสดีกำลังดีเลยเป็นเส้นนะครับเดี๋ยวก็จะมีคาเวียร์ให้อยู่แล้ว แต่ว่าที่บอกคือคาเวียร์เพิ่มนี่นะฮะ นี่นะครับ ถ้าเราเพิ่มมันก็คงจะเค็มขึ้น นะฮะ จำได้ว่าอร่อยมาก แต่เราไม่เคยกินแบบบิลูก้านะ เรากินเป็นอย่างอื่นตอนนั้นท้ายนะครับ มันก็ทนไม่ไหวครับ มันก็ต้องสั่งเพราะว่ามันน้อยไปนิดนึง แล้วก็นั่นนะกระปุกใหม่แล้วฮะ ทุกคนเอาหมดเลยสรุปไม่ไหว อยากกินเพิ่ม คาเวียร์เลยฮะ นี่นะครับ เราสั่ง 2 อันเป็น abalone เขาเรียกสองแบบ แบบที่เป็น dry abalone นะครับ ก็คือเป๋าฮื้อแห้งนะฮะกับอีกอันหนึงเป็นเป๋าฮื้อปกติที่เป็นอร่อยสุดของเขาอยู่แล้ว ก็เลยลอง 2 แบบครับวันนี้ นี่นะครับ abalone รอบนี้เรารู้สึกว่าที่นี่แพงขึ้นเยอะ เพราะว่าปกติเรากิน30,000 เยนแล้วก็อิ่มแล้วเราก็อร่อยมาก รอบนี้คือมัน50,000 เยน ทุกอย่างที่จะสั่งเพิ่มคือ minimum 10,000 เยน จะสั่งอะไรก็ตามเช่นปอเปี๊ยะเนี่ย
10,000 เยนเท่ากับกี่บาท
2,500แถวเนี้ย ปอเปี๊ยะ2,500ปอเปี๊ยะปูขนพอไหวนะ ปอเปี๊ยะอายุพอไหว แต่ปอเปี๊ยะคอนเนี่ยไม่ได้นะ มันควรจะมีราคาที่ไม่เหมือนกันไง
เอานะเขาขายดีมากไงพี่ปูอย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมนะว่าเราจองถ้าจองวันนี้กว่าจะได้อีกกี่ปี
อีก5 ปี
แล้วเขาจะง้อเราทำไง
เขาไม่ง้อเราเขาจะคิดเท่าไหร่ก็ต้องให้มันนะนี่นะครับเขากำลังทำให้อยู่นะฮะเดี๋ยวจะมีซอสเป็นแบบเหนียวๆนะครับเหมือนคือจะบอกว่ามันแปลกมากเวลากินแล้วเหมือนราดหน้าครับ จริง คนก็ถามว่าแล้วทำไมไม่กินราดหน้า มันก็ให้ถูกกว่านี้ครับ Crispy Shark Fin นะครับ signature เหมือนกินราดหน้าครับแต่ราดหน้ากรอบ
แต่ว่าใช้เส้นเป็นหูฉลาม
นี่คือเนื้อกับ Peking duck made with Matsuzaka beef fillet
นี่อยากจะบอกว่าเนี้ยเป็นเมนูลับ ไม่ได้อยู่ในนี้นะคะ โชค
มันมีตั้ง10 กว่าเมนูแล้วยังไม่รับอีกยังรับอีก
โชคดีมากับเพื่อนญี่ปุ่นแล้วเพื่อนญี่ปุ่นบอกว่าเขาสั่งเมนูลับนอกเมนูเราเลยถามว่าเมนูอะไรเขาก็บอกว่าอันนี้เราเลยบอกว่าเอาบังเอาบัง
เอาบ้าง เหนื่อย เมื่อกี้เนี่ย มันมีทั้งหมด9อย่างใช่ไหมครับ ตัวผมเองเนี่ยผมซัดไปประมาณสัก5อย่างได้น้องลีกินไปกี่อย่างครับ
ผสมแบ่งกันอร่อย นี่อันนี้ทานอันนี้ มา
อิ่มมาก อิ่มมากอิ่มมากอิ่มมาก เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นตรงขั้นกลางระหว่าง main course เสร็จปุ๊บก็ขั้นกลางแล้วเป็นอย่างเงี้ยที่สั่งมาได้เนี่ยแล้วก็เป็นของหวาน ซึ่งเขาให้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าเราสั่งทุกอย่างมันก็คงได้ทุกอย่างแต่ว่าเรา
ถ้าสั่งแต่แรกอ่ะได้แต่ถ้าค่อยๆสั่งอ่ะเขาจะบอกว่าพอแล้วนะพอแล้วนะเขาก็อยากจะหยุดผัดแล้วนะ
ถ้าใครจองได้5 ปีนะอย่าลืมถ้าจะกินทั้งเมนูสั่งไปทั้งเมนู ข้าวกลับบ้านเขาคิดเงินนะบอกเลย
เตือนนะ อย่าสั่งทั้งเมนูเลยมันอิ่มไปสั่งสัก5 อันอ่ะสวย
ผมว่าผู้ชายนะ5ผู้หญิง3กินจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราก็ถามว่าเราจะบุ๊คครั้งต่อไปเมื่อไหร่เขาบอกว่า ตอนนี้เต็มไปจนถึงจบ 2028 แล้วแล้ว 2029 เขาไม่ได้รับ ปิด เขาบอกไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงสรุปก็คือ
จองไม่ได้
จองไม่ได้แล้วครับ
จบ
สำหรับปีนี้นะครับใครที่คิดถึงน้องนาตาชารับรองได้เจอแน่นอนครับพูดเก่งมากๆอ้อนเก่งสุดๆวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันเสาร์หน้าขอบคุณที่ติดตามหนีเที่ยวกันนะครับ
ให้อาหารม้าค่ะ
หนูพูดดังเพราะว่าลุงบิ๊กบอกว่าให้พูดดังกล้องจะได้ยินใช่ไหมลูก